ฟัง อย่าซูแม่ ถ่ายแป๊บนึงดูมันซูแม่
เฮ้ยไง
บอลทำอะไรอ่ะ ฮะเออ
เอาไปถามเองไป
ถ่ายเอง ใจไอ้สัส สักดาถ่ายเอา
หมายเลข 10 ทีม PEA ฟาร์มหมูควรชั้นที่2
มันกำลังอัดคลิปอยู่ คลิปคนเอากันไง
ขอเวลานอกเวที PEA ค่ะ ทีม PEA และทีมกาเทอร์ ไม่กูถ่ายป่ะ
ขอเวลานอก
ถ่ายกันถ่าย
เอ้ยเมื่อกี้หมาไหนบอกไม่ได้แล้ว ปรับได้แต่เราปรับไม่เป็น
ห้องน้ำเป็นเพื่อนหน่อยไหม
เออแล้วดูมันโอ้
<laughs> ถ่ายกรรมการ
ใครให้มึงถ่ายอะ ของใครอะ
นะของกุ้ยของกุ้ย
กล้องของใครอะ ของมึงอะเบก
ของกู
ทุย
ง่ายไหมอ่ะ
ถ่ายรูปป่ะถ่ายรูปป่ะ
เอ้ย
เอา แบงค์ถ่ายรูปป่ะ ถ่ายอะไรกรรมการอะบอล
มึงดูมันมีใครออกมาเทียน
เขากำลังอัดคลิป หรือว่าแบงค์ถ่ายนุ้ย
คลิปวิดีโออยู่
อะไรอะ
แบงค์ห้องน้ำเป็นเพื่อน
มากูถ่ายเองมา
หยุดไว้หยุดได้ก่อนหยุดไม่ได้ไหมนี่หยุดได้ไหม
หยุดไม่เป็น
แบงค์ห้องน้ำเป็นเพื่อนหน่อย
กรรมการ
ไปห้องน้ำเป็นเพื่อน มานี่ข้าพเจ้าถ่ายมาแล้วมาแล้ว
มากูถ่ายเอง
แล้วกูถ่ายเอง
มาเชียร์กูถ่าย
แบงค์ห้องน้ำเป็นเพื่อนหน่อย
แล้วกูถ่าย
ตอนนี้กำลังเชียร์บาสเกตบอลอยู่
มา
เฮ้ยมาแล้วนู่นออกมาแล้ว ซูมเข้าไปซูม
ทีมไทย เราเอาไปลง Facebook ดีกว่าเดี๋ยวสักดาไปไล่ให้เราด้วยนะ
เอ้ยเอาถ่ายเรื่องถ่ายเรากันไปลง
ถ่ายเราด้วยสักดาหันมา สักดาหันมาแล้วก็บอกว่านี่แบงค์ นี่แบงค์
แบงค์ห้องน้ำเป็นเพื่อนหน่อย
สักดานี่แบงค์นี่ไอปอนไอปอน ไม่เออทำอะไรมึง
มันไปแล้ว เป็นเพื่อนหน่อยได้ไหม เดี๋ยววันนี้ทิ้งไปแล้ว
เออถ่ายไปก่อนนะ
ไปแป๊บนึงแบงค์
นี่ถ้าพอหยุดเลิกถ่ายก็กดตรงนี้
แบงค์ไปแป๊บนึง
ขอครู
วัดขอเรียน
ไอ้ไม่ลง
แบงค์ไป
ครู
ไปอย่าทำครับ
ตรงไหนไปทาง
เย้ แล้วภาพตาสำคัญ ถึกได้ไหมกูถ่ายมั้ง
เดี๋ยว
ถึกได้ กูถ่ายมั้ง
แล้วเมื่อกี้มึงบอกเองนะไม่ถ่าย
กูจะถ่าย
ดอมึงอย่ามึงมาได้ไง
เฮ้ยให้กูถ่ายมั้ง
ถ่ายก่อน
ได้อีก3
หมายเลข 3 ทีม PEA ขว้างลูกโซ่ที่
กล้วยมัน 3 นาทีครึ่ง
2 ทีมความที่ 2 ค่ะ
3นาทีครึ่งกล้วยมัน 3นาทีครึ่ง
ตาครูแอนไปถ่าย กล้องรุ่นใหม่ครูล่าสุดด้วย
กล้องผมนี่ครู กล้องผมแผลลิฟ
อาจจะเป็นกล้องอาถรรพ์ก็ได้ครู
โกหกจนเป็นนิสัย
อาจจะเป็นกล้องอาถรรพ์ก็ได้วันหนึ่ง
ใครกูมันตกอยู่เมื่อกี้
ไม่ลงเลยอ่ะ
เฮ้ยไอ้กาก เอ้ามึงด่าเพื่อนไม่เพื่อนด่ามึง
ทำไม
ลงไม่ลง
3นาทีครึ่งแล้วเอามาเลย
เฮ้ย
40แล้วนี่เอามาเลย
โอ้ยยาว
ไม่ลงไม่แค่4นาที
ไม่ลง เอาออกก่อน เร็วอะไรแค่กี่
ด่า โอ้
โอ้ย4นาที
มึงเอา เดี๋ยวกูชกเราเนี่ย
รอสักนะ ไม่
เฮ้ยอย่าลวน
เฮ้ยอย่าถ่ายอย่าถ่าย เดี๋ยวเดี๋ยว
มีอะไรเยอะ เฮ้ยไม่คุณหายมางี้
เอาไงดีฝั่งเรานำแล้วสงสารฝรั่งก็เถอะ
<laughs> ปล่อยให้เขาโยนไปเถอะ
สงสารฝรั่งเถอะ อุ้ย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  นี่โอ้ยเกลียดโอ้ย ชื่อแล้วครับ ลงครับชิบหายแล้วครับ
ถ่ายนั้นด้วย แป้นนั้น ถ่ายแป้น ซูม ซูมเวลาเขาเล่นมัน
วอล์ก อะไรอ่ะมึงจะมาวอล์ก
โอ้ยด้วยไม่ชัดอ่ะถ่ายอะไรแบงค์บอก บอกให้ถ่ายอะไรไปไหน ถ่ายแป้นที่เขากำลังจะไปนะ ซูมเข้าไปพอถึงแป้น ต้องมานั่งข้างหน้าเราตา โอ้ย เอา เดี๋ยวไม่ดันบอล เออเอาเออ
ไปแล้ว
สนุกไหม เฮ้ยเดี๋ยวหันมาดูหน้าตัวเอง
ต่อย
มาพูดไม่ว่าไปเลย
หมายเลข 5 ทีม PEA ฟาวล์บุคคลครั้งที่ 1 ทีมฟาวล์ครั้งที่ 3 ค่ะ
มันมืดว่ะ ทำไงให้มันสว่าง
ไม่แปลก
เฮ้ย
เลข11
ให้ไปเลย <laughs> ให้ฝรั่งเขาไปเถอะ
เต็มเลยเต็มแขน
35-26แล้ว
นี่เลย
หมายเลข 22 ทีม
สัญญาณ
กูน่าจะถ่ายตอนที่หัวเล็กกัน
ครั้งที่ 2 ทีมฟาวล์ครั้งที่
ด่ากรรมการ
2 ค่ะ
จะตามไปแบงค์ถ่ายมั่งนะ
ให้เราถ่ายก่อน
เออ เดี๋ยวเราเอาไปลงเฟซบุ๊ก
เราถ่ายแล้วไปลงเฟซไง
เอายืนดูหัวเล็กยืน เฮ้ยเข้าไหม
เย้
เอ้ย
กล้องนี้เข้าเฟซบุ๊กได้ไหม
สุดยอด ฮะ
กล้องนี้เข้าเฟซบุ๊กได้ไหม
แบงค์จะเอาลงเฟซบุ๊ก
ไม่ละหมายถึงกล้องนี้เข้าเฟซบุ๊กได้ไหม
ดอกไม่ใช่โทรศัพท์ บางกล้องเข้าได้อะ
เออ
ถ้าชุดตรงนั้นเราจะได้3 แต้มฟรีๆลงเถอะพี่น้องลง
อะไรอ่ะตะโกนทำไมนะ เดี๋ยวไปฟังในรถเดี๋ยว ถ่ายท่านผู้ชมด้วย
10 แต้มแล้วไม่ต้องกลัวแล้ว
ท่านผู้ชม
ขอเวลานอกโดยทีมกาเธอร์ค่ะ
ได้นะ
ทีมกาเธอร์หมดสิทธิ์ในการขอเวลานอก ใช้สิทธิ์ในการขอเวลานอกครบแล้วค่ะ ส่วนทีม PEA เหลือสิทธิ์ในการขอเวลานอกอีก 1 ครั้งค่ะ
ไฮ
ไอ้เราเลย
อย่าถ่ายเราเลย
มีกันไอ้เราดู
ท่านผู้ชม อะไรอ่ะ <laughs>
ขายกูบ้างไง
ไอ้ก็ทำหน้าเอ้ยมา เดี๋ยวเราลงเฟซบุ๊ก ถ่ายเอาไปลงเฟซบุ๊กเดี๋ยว
<laughs>
ถ่ายให้แกบ้างดิ
ไม่ต้องคิดกูเลย ก็กูบอกว่าถ่ายกู
มาแล้วมาแล้ว
เอาต่อ
มึงเยี่ยงไปหาแกบ้าง
เฮ้ย
ไอ้เจนรัก
เฮ้ยพอ เฮ้ยถ่ายนู่นเขาเล่นกันเลย แต่กล้าพูดอะไรไหม ไปแล้วซูมซูมซูม
คล่องตัวมากเลยเบอร์23ยังมือเอาหมากินเฮลไป
ไหนไปไหน สัปดาห์เราเชี่ยวชาญ เชี่ยวชาญเลย
กระทืบเท้าได้แรงมากได้เวลาตัวยิงยืนแล้ว
เอ้ย
เอ้ยไม่เข้า
วอก
แบงแบง
ฮะ
การไฟฟ้านี่เขาพวกนี้ไปขึ้นเสาไฟฟ้าหรือเปล่าวะ
ไม่ต้องถ่ายแล้วครู
ฮะ
เดี๋ยวครูด่าเดี๋ยว ฮะ
การไฟฟ้านี่เขาพวกนี้ไปขึ้นเสาไฟฟ้า
หมายเลข 23 ทีม
ไม่พวกนี้เสาขึ้นเสาไฟฟ้าแล้วก็เวลาว่างมาซ้อม
อ๋อปอนะเสาไฟฟ้า
ไม่เพราะอะไรนั้นเว้ยย่อยออกมาเว้ย
เป็นเสาไฟฟ้าเอามาเล่นบาส
ของเขาส่วนภูมิภาค
ทำไมปู่ย่าเอาแต่เด็กนะ
มันก็กลับหมดแล้ว
เออเขากลับจะหมดแล้ว
เฮ้ย อะไรของมึง
ถ่ายแก
10 นาทีแล้วเราถ่าย
อีกแล้วไอสัปดาห์นี่อีกแล้ว
อะไรอะไรอะไร
โอ้ยโหดโหดซูมซูมซูม เอาแล้ว
ถ่ายแกถ่ายแกถ่ายแก
มึงไง
อะไรอะไรอะไร
ให้มาวะละ
ได้เวลา เฮ้ย หายแล้วโดนลุกแล้ว ดีมากตัวสูงก็ดีอย่างนี้ ใครเล่นเลเซอร์วะ
เด็กบางเหนียว
เอาบ้านแม่งเลยเดี๋ยว
เล่นปาจิกเลเซอร์ใครเล่นปาจิกเลเซอร์วะ
อันนี้ไม่ถูกจอคอมนะ
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
เออนั่นแหละ
พูดแล้วนี่กล้องนี้มันก็มีเสียง สุดยอด
เอ้ยดูภาพช้าอยากดูภาพช้าเมื่อกี้
ตอนนี้ทีมไทย40
โอ้โห หลงตัวเองสัตว์เลย
ทีมอะไรอ่ะอีกทีมหนึ่งทีมอะไรอ่ะอีกทีมหนึ่งทีมอะไรล่ะ
อันนั้น
กาเดอร์
กาเดอร์
ทีมกาเดอร์28ไทยนำ
ว่าได้มีเรื่องอีก
40-28คนลายแต้ม
กาเดอร์นี้ออสเตรเลียครับ
<laughs>
ส่วน
ทีมไทย PTA
อะไรอะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับ ที่ว่าเข้าไปปีนเสาไฟฟ้ากันนะครับเข้ามาแข่งบาสเกตบอลครับ
พูดมากใช่ไหม พูดมากใช่ไหม เดี๋ยวให้เราพากเองเอาไหม
ตอนนี้ PTA
เดี๋ยว แบงค์เอาไปลง Facebook เดี๋ยวพวกนี้ต้องไลค์ด้วยนะ
ตอนนี้ PTA กำลังลุกอยู่นะครับ ลงไปแล้วครับลงไปแล้วครับลงไปแล้วนะครับ
ร้อยล้าน